มาหาเลือกบักไฟไปไว้ท่าใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ เบิ่งว่าหน่วยใดมันพอกินได้แหน่ อันนี้น่าสิได้อยู่ แต่มันสุกบ่ล่ะ คัน คันอันใดใหญ่นี่กินได้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้ มื้อเช้าเพิ่นมาจากวัด
สอง
สองวัด
เฮ็ดสามไปโลด
เฮ็ดสามบ่ จักอันใดตึงบ่ตึงจั่งไปเลือกใหม่ อันนี้บ่ได้ อันนี้ คันหน่วยใหญ่น่ะกินได้มีนวลอยู่ โอ้ นี่ยังอันหน่วยนี่มันแก่ หน่วยนี้มีบ่ ได้แล้วค่ะ บ่สุกปานใด ไว้ท่าใส่บาตรมื้ออื่นเช้า